ใครที่กำลังหาอะไรทำว่าหาการ์ดสนุกสนุกเอ๊ะหรือว่าเรียกว่าไพ่ดี
หรือ
เราอยากแนะนำสิ่งนี้เลยค่ะทุกคน น้องคือ Easy Everyday คือในการ์ดมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
การ์ด
แล้วก็มีภาษาไทยด้วยเล่นง่าย
หลักการ
ๆ เลยก็คือทุกเช้าเราอาจจะตั้งคำถามคำถามว่าวันนี้ชีวิตจะเป็นยังไง
คือ ว่าหนึ่ง
แล้วเราก็สุ่มจับไพ่ออกมาเลยค่ะ ซึ่งตัวไพ่อะมันก็จะมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ
ค่ะ
ที่เราชอบเลยอะก็คือไพ่อะน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ชอบการดูดวงอะไพ่ก็สามารถฝึกภาษาได้ด้วยนะคะเพราะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย
นะคะ หรือ ค่ะ
หรือถ้าใครสายปาร์ตี้สายดื่มสาย drink เราว่าก็สามารถเอาไปเล่นในวงเหล้าได้นะทุกคน
เรา
คือตัวไพ่อะอ่านไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเรามีสมาธิมากพอแล้วเรานิ่งๆคือ
อันเนี้ย
work มากๆทุกคน คือเราลองแล้วเรารู้สึกว่าทุกเช้าของเราอะมันโอเคสำหรับสายมูเล็ก
คน สำ
ๆ แบบเราอะนะใครที่กำลังหาเกมสนุกๆเราแนะนำเลยค่ะตัวนี้
ถ้า
เหมาะทั้งสายมูสายฝึกภาษา คนเหงาเหงาอยากหาอะไรทำสายปาร์ตี้ก็ได้เหมือนกันสำหรับไพ่ราคาถูกมากทุกคนช่วงนี้เขาลดราคาด้วยมีโปรอีกลองไปตามกันดูนะ
อยาก หรือ ค่ะ ลอง
ถ้าใครเล่นแล้วเป็นยังไง มารีวิวให้ฟังด้วยนะคะ